Sua bunda ardendo, vou dar tapa, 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 tapa pra caralho. Deixa sua bunda ardendo. Tapa, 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 tapa. Deixa sua bunda ardendo.
Toma sua safada, quica sua safada, vai. Toma sua safada, quica sua safada, vai, vai. Vem sentando pro pai, pai, vem sentando pro pai. Vem sentando pro pai, pai, vem sentando pro pai. Oh!
ยู จี Game ประตูสู่โลก skin ตัวละครไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire Call of Duty และ พับจี Mobile ตอนนี้ก็มีแล้วนะครับ ซึ่งมี skin มากมายให้เราได้ทดลองเล่น ซึ่งสามารถให้เพื่อนยืม ไอ ดี เราเพื่อทำกำไรได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวพี่ก็จัดนาคอสเมไปแอคสาวมานะครับทุกคนนะ แอคสาวนะครับ <laughs> นอกจากนี้ยังมีเรื่องความสบายที่เราไม่จำเป็นต้องโหลดเกมเลย สามารถเล่นผ่านตัว ยู จี Game ได้เลยนะครับผมนะ นอกจากนี้ก็ยังมีภารกิจให้เราเข้าไปทำอีกมากมายเลยครับ แถมยังมีส่วนลดทุกเทศกาลด้วยนะ หรือว่าไม่ว่าช่วงไหนๆเขาก็ลดจริงๆนะครับผมนะ ถ้าหากใครที่สนใจนะครับก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผม
เข้าเรื่องเลยนะครับผมจะเทคนิคแรกนะครับผม run and chip นะครับให้เราทำการจ่ายบอลให้กับเพื่อนนะครับ แล้วก็สะบัดปุ่มเดินของเรานะ มันจะมีลูกศรขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนที่ได้บอลเนี่ยยกบอลข้ามหัวมานะครับผมนะ มาดูเทคนิคที่สองนะครับ ให้เรารอ goal poacher เนี่ยวิ่งหาช่องนะครับ มันจะลงมาตรงช่องโล่งๆอย่างนี้นะ แล้วก็ทำการจ่ายบอลแบบ through ได้เลย ถ้าเกิดว่าเรายิงเองไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ชงให้เพื่อนนะครับผมอย่าหิวที่จะเล่นตัวเดียวนะครับ โอเคครับเทคนิคที่สามนะครับผมนะ ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นตัวละครใน map นะครับในหน้าจอของเราให้เรามองใน mini minimap นะครับ พยายามสังเกต minimap ด้วยนะครับ มีตัววิ่งมาหรือเปล่านะ จังไอเทคนิคที่สามนะครับ fake cross ครับผมหลอกว่าเปิดโหม่งแต่ที่จริงไม่ใช่ครับผมทำให้เขาเสียจังหวะสไลด์บอลเล่นนะครับ แล้วเราก็เปิดโหม่งจริง ๆ รอบที่สองนะครับ เทคนิคที่สี่นะครับก็คือการกดเลิกกด dash นะครับผมเลิกนิสัยกด dash ไปมานะแบบว่าให้กดเดินปกติแทนนะครับผมนะบางคนเนี่ยจะติดนิสัยกด dash ตลอดเวลานะครับ เทคนิคสุดท้ายนะผม one two นะผมเป็นการจ่ายบอลพร้อมกับสะบัดปุ่มเดินของเราไปด้านหน้าพร้อมกันตอนจ่ายบอลนะครับ แล้วเราก็ทำการแล้วแต่จังหวะที่จะเล่นเลยนะครับผมนะหรือว่าจะเล่น one two หลุดทะลุช่อง หรือจะ one two ริมเส้นเปิดบอลอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะก็คลิปนี้นะครับสำหรับคนที่แบบสายรีบนะแบบเข้าใจง่ายนะครับผมนะก็มีเนี่ยสี่เทคนิคที่มาแนะนำนะครับผมนะใครที่ดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะครับ